วันที่สิบเอ็ดตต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  โน้ต Channel ช่องที่ดีที่สุด ไอแฮมวัยรุ่นหาร้านเติม Robux อยู่หรือเปล่าครับ เอาเลยครับถ้าพูดถึงร้านเติม Robux ราคาถูกตรงที่นี่เลยครับมารูช็อปครับร้านนี้บริการดีจริงครับรวดเร็วทันใจแถม Robux ยังคุ้มมากๆครับ วี ไอ พี Server แล้วที่ rate แปดเลยโคตรคุ้มครับพูดถึงร้านเติม Robux ราคาร้อนแรงครับต้องที่นี่เลยครับเราวาบัคบริการเติม Robux นะครับ rate แปดขั้นต่ำเพียงสิบสามบาทเท่านั้นครับถ้าใครอยากใช้บริการก็ใช้ได้เลยครับใต้คลิปเลยนะจ๊ะแถมเราวาบัคจะมีบริการรับฟาร์มแบบต่างๆนะครับชินโดไลท์เลยอันนี้น่าสนใจอยู่นะอย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆล่ะ เอาละครับหลังจากที่หายไป สิบเอ็ด วันผมก็ได้กลับมาแล้วพร้อมกับร้านราเมงเจ้าเดิมและถ้าถามว่าผมหายไปไหนแล้วก็พี่รักน้องเฟิร์นนะจ๊ะ <laughs> กูไปจีบสาวมาอยู่เนาะว่าแต่คนขายอยู่ไหนเนี่ยกูกินมาหลายสัปดาห์แล้วกูยังไม่รู้เลยเนี่ยหรือว่ามันจะมีพลังงานอะไรบางอย่างช่างแม่งใครแคร์ว่ากูไม่ต้องจ่ายตังค์มันอร่อยดีเหมือนกันนะเนี่ยบอกว่าน้ำซุปเขาไม่ได้ทำจากน้ำของพระบิดาเลิกชิวครับเอาละครับต่อจากนี้ผมได้สัญญากับคุณผู้ชมไว้ว่าผมจะเอาคางูยะไปตบทุกคนในเซิร์ฟเวอร์เพราะฉะนั้นใน part นี้เดี๋ยวผมจัดให้เต็มๆแน่นอนครับแต่ก่อนหน้านั้นขอ warm ก่อนเพราะว่าเซิร์ฟที่เราจะเข้าไปตบเขาคือดินแดนของท่านมาดาระกับอาฮาชิรามะซึ่งมีแต่พวกเหนือมนุษย์กูบอกเลยแม่งเหนือมนุษย์มากเพราะฉะนั้นผมต้องเตรียมตัวก่อนครับผมต้องการโจมตีทุกคนในหมู่บ้านคุณฮะเพื่อเป็นการ warm มือก่อนจะเข้าสนามจริงผมบอกเลยว่าพวกเขาสู้ผมไม่ได้หรอกครับผมเป็นพระเจ้าต่อด้วยหมู่บ้านสตอมครับงอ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 มันจะติดทำเหี้ยอะไรเนี่ยเอาเลอะทะเลทรายมึงฟาร์มแฮมมี่มึงดีกูไม่ให้มึงฟาร์มอยู่เนาะ มึงต้องโดนกูแค่ เอาเหี้ยหมดเซิร์ฟ ไปไหนหมดวะอ๋อหรือว่ากูเป็นผู้ชนะแล้ววะเนี่ยโอ้โหธรรมดาครับนอนๆผมเป็นผู้อยู่รอดคนเดียวในเซิร์ฟเวอร์ ไม่มีใครไหนกล้าเข้ามา มึงเข้ามาทำไมเนี่ยเออพร้อมแล้วสำหรับดินแดนอันโหดร้ายเอ้ยมือสั่น สั่นเพราะจะได้ตบคนไง ให้สิบ ขอโทษครับกูล้อเล่นคุณก็รู้นี่นะว่าสไตล์ผมเป็นยังไงน่ะผมลองเข้าไปแล้วครับโดนตบเป็นขี้ <laughs> ผมเลยไปขอร้องให้ชิโชของผมมาช่วยปราบปรามไอ้พวกนี้แม่งโคตรน่ากลัวมึงดูดิเออขอโทษนะพี่พี่ รู้ตัวอีกทีก็เกิดใหม่ซะแล้ว จุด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  จาน ช่วย หนูด้วย มันฆ่าผม อาจารย์อยู่กับสาว อยู่สิทธิ์เอ้ย
เจ้าต้องเอาชนะมาให้ได้ ชนะคนที่เจ้าต้องการแก้แค้นมัน
ได้เลยชิโช <laughs> ใครทำให้เจ้าภูมิใจ คำว่ามิตรภาพพอเหอะตอนนี้อาจารย์ของผมติดภารกิจอันทรงเกียรติอยู่ผมจึงเชิญน้องมาเล่นด้วยแทนนะครับกูคนเดียวไม่ไหวหรอกเข้ามาดิมึงเห็นปะเนี่ยไอ้ไอ้เหี้ยผู้โง่มันมันมันยืนนิ่งเว้ย
เลย
มันยังไม่รู้เว้ยแบบว่า
ยืนนิ่งทำไม
ภัยร้ายกำลังคืบคลาน
ว่า
<laughs> เข้าไปฆ่ามัน
เออไอตัวไอตัวน่าเกลียดสองตัวลอยเรากำลังจะมาอะไรประมาณนี้อันนี้อาชีพใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่พี่อยากคลิปอยู่น้องเอาเรื่องกูชวนตี้ก่อน เชียโฟกบางทีน้องก็ควรจะไปนอนนะ
อ่ะ ไม่พี่ผมนอนมาผมนอนมาเยอะแล้วแต่ร่างกายผมเหมือนต้องการนอนเพิ่มไม่รู้ทำไมน่าจะเป็นผลกระทบจากการที่สมองผมได้รับการนอนไม่พอเมื่อก่อนนะนะ
ใกล้ตายแล้วไอ้เหี้ย
อ่าพี่ก็มางานศพด้วยแล้วผมก็จะลากพี่ไป
เอ้ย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 ไอ้เหี้ยเอ้ยกูกลัวผีเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้อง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 
อ่าแล้วพี่ก็ต้องแบบตามผมมาทีหลังอ่ะ
เอ้ยไม่ไม่เอาไม่เอามึงมานี่ก่อนมึงมานี่ก่อนมึงมาซุ่มเหย่มันมันมันกำลังเอ๋ออยู่เลยมันกำลังคุยกัน
ตุ้มจีอะไรผมโดนกระทืบอยู่เหรอ
เอาน้องมึงเชียโฟกในที่สุดมึงก็หนีไปได้มึงมึงอย่าไปยุ่งกับมันมึงขึ้นมาก่อนมึงขึ้นมาก่อนน้องมึงขึ้นมาก่อนน้องน้องมึงขึ้นมาก่อนเดี๋ยวมันรู้ตัวไอ้เหี้ย
เออผมหนีผมหนีมาแล้วผมหนีมาแล้วผมหนีมาแล้ว โอเคโอเค
ให้แม่งตีไปก่อนภัยร้ายกำลังคืบขาอุ้ยมันตีโคตรแรงอ่ะ เหี้ย
มันใช้อะไรวะ
มันเพิ่งเสกมาไม่ไม่กี้นี่เองทำไมมันเลือดมัน
ไม่ ลองดูก่อนว่ามันใช้อะไร
เหี้ยพวกไอ้พวกนี้คือเทพสงครามนะโฟกมึงระวัง
โอ้
ฮะ
อ๋อไม่แปลกใจ
คอนทอเหรอ
อ๋อไอไอไอนี่ต้องเราต้องรีบเราต้องรีบเราต้องรีบไอไอสายเหล็กสายเหล็กมันเอาไว้ตีกระถาง
ทำ ทำไมอ่ะ เอาเหรอ
อย่าลืมดิที่เคยบอกไว้สายเหล็ก
เอาเอาเลยป่ะ
เอาเลยดิเล่นแม่งดีรออะไรอะ
มาดิไอ้สัตว์กูเปิดละไอ้เหี้ยมามามามึงมึงพร้อมเปิดเลยมึงเปิดเลยเออเออเหี้ยสวยน้อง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 เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ยิงไงเดี๋ยวพี่ยิงจากระยะไกลเอ้ยยี่นี่ชาร์จจะกาหาแม่มึงดิโง่ให้มึงการ
ผมผมผมหมดแล้ว โอ้โดมินาโตะ
นี่สวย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 พี่พี่ใส่ยับพี่ใส่นัวพี่ใส่นัวแบบนัวมากนัวมาก
ไม่ตึง ไม่ตึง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 แค่นั้นแหละน้อง
ไม่ตึงไม่ตึงไอ้โง่เฮ้ยมันขามุย ไอ้โฟกมันหนีไปแล้วอ๋ออยู่ดีมาสวนกูเชี่ยยิงแม่งไอ้
เฮ้ยตายดึงตายดึงตายดึงพี่โหล
โอ้ยเย็ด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 สวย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 กูไม่ทำเหี้ยอะไรเลยน้อง
อืม
เฮ้ยไอ้โง่เนี่ยมาชาร์จกะ
มันมันมันเดินมันเดินก็
ชาร์จหาแม่มึงดิ เอามาดิเอามาดิมาดิมาดิ
ชาร์จไปชาร์จไปชาร์จชาร์จต้องเปลี่ยนเลยชาร์จต้องเปลี่ยนเลยชาร์จต้องเปลี่ยนเลย เอ้ยถ้าก้าวหางตัวนี้แบบ
เฮ้ยมันหนีมันหนี
ถ้าก้าวหางตัวนี้เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอเค เอาเอาไอ้โฟกมันอยู่บนฟ้าเนี่ยฮัลโหลอยู่ที่พื้นกับพี่เนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้โดนลุมโดนลุมโหลโหลไม่ได้โดนลุมโดนลุม
เอามึงโดนลูกหมอเอ้ยแตกหนึ่ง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 น้องแตกหนึ่ง โอ้ยไอ้เหี้ยโอ้ย
โดนลุมโดนลุมโดนลุม
โอ้ยโอ้ยมันมาจากไหนกันนะมันมันนัวเนียไปไหมอ๋อ
ไม่ได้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 
มาช่วยเอาไป มองเหี้ยอะไรไอ้สัตว์อือโอ้ยอะไรวะไม่เข้าเหรอไม่เข้าเหรอไอ้สัตว์ไม่เข้าเหรอ
โดนลุมโดนลุม โดนลุมโดนลุมโดนลุม
no skill no Q no Q แม่มึง
ลบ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 
เฮ้ยไอ้ฟอก
ลบอะไร
มึงเอาใครมาเนี่ยอ๋อ
ลบ ไม่รู้
อ๋อ เชี่ยพวกเราอ๋อ
ไม่รู้
อ๋อ
เฮ้ยพี่ดีเนี่ยเราเสียวะเราสู้ไม่ได้
ไอ้เชี่ยแม่ง เชี่ยโฟก โอ้
เอออยู่กับใครไม่รู้
เย็ดแม่กูตาย
ใช่เหรอ
เออ
ว้า ไม่เดี๋ยวพี่นี่นะ
เอา โอ้โหเยี่ยแม่งมึงมึงพูดขนาดนี้มึงผิดหวังในตัวกู ช่วงหลอกเพื่อนมาเล่นเกมขอน
ว่า
ช่วยทำคลิปหน่อย
คลิปแหละ
เออมึงมามึงมามึงมาเดี๋ยวกูพาแซ่บๆเอง
เออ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 
ขนมึงมาตรงนี้เนี่ยตรงป้ายเนี่ยมันจะแบบมันจะเรียกตัวที่มึงสู้ได้เว้ยสลับเวลหนึ่งคือฟาร์มเสร็จปุ๊บมึงแบบเวล max เลยเว้ยมึงมองข้างหน้าเห็นไหม
อ่าฮะ
อ่ะมึงลองลงไปสู้กับมัน
ตัวอะไร เฮ้ย
เออมึงไปสู้กับมันดิเอามึงลงไปดิลงลงไป
ไอ้เหี้ยที่ทารุณกูแน่
ลง ลงทาง
มา
ลงไปเออ
เฮ้ยกู คือนารุโตะไอ้สัตว์ มาดิ
เออเออ
เอ้า
อะไร
กูยังไม่ทันเล่นลุกเลยกูตกที่สูงตายมาเนี่ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้ โดนทับกระแทก
เหี้ยไม่ตายแล้ว
อุ้ยเหี้ยแม่คำรามโอ้ยโอ้ยโอ้ยหูกูอ้าแป๊บเมาเสียงแป๊บ
เอาเอา
ไอ้กูทำไงอ่ะกูต้องทำไง
มึงเดินเข้าไปตีใหม่เลยเนี่ย
ต้องไปตีมันเหรอ
เออคือมันมีบั๊กเว้ยถ้ามึงตีครบห้าสิบทีเว้ยมันจะตายเลยเว้ยใช่แล้วมันจะได้เวลเยอะมาก
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เออนั่นแหละเออมัน
ตีโดน
มันสู้มึงไม่
กูตีโดนกูตีโดนมากมันเนี่ยทำไมเลือดกูหายหมดเลย
มึงลุกขึ้นมาน้องใกล้ถึงฝั่งฝันแล้วมึงจะต้องตายทั้งหมดสี่สิบเก้าทีเมื่อกี้มึงตีได้หนึ่งทีละ กูไปแล้วเหี้ย
เอาเอาแล้วไป
เอาละครับตอนนี้เข้าตำราฝึกผมต้องการมาฝึกกับท่านอาจารย์มาดาระอาจารย์คนที่สองของผมนะครับผมต้องการฝึกอย่างรวดเร็วฝึกกันคู่ในอย่างช่ำชองเออ และอย่างสุดท้ายครับหลังจากการคู่ในได้ก็ถึง quest ต่อมาครับเป็นการให้ปีนต้นไม้เช่นเคยครับโอ้ว้าววิวที่สวยงามพร้อมกับลมที่ประทะหน้าของผมสุดยอดมากเลยครับคุณจะหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วยกเว้นชินโดไลฟ์นี่มันสุดยอดไปเลยหลังจากเสร็จ quest นี้ครับผมก็ไปหาท่านมาดาระต่ออีกรอบหนึ่งแต่ความชิบหายก็เกิดขึ้นครับผมมาทำ quest นี้เพื่อหวังห้าสิบ point จากท่านมาดาระแต่เกมแม่งปิดไอและนี่คือจุดแตกหักของเราผมไม่แน่ใจว่านี่คือ เป็นเพราะเกมปิดหรือว่าอาจารย์ไม่อยากสอนให้ผม น่าจะเป็นจุดแตกหักที่ผมคิดขึ้นมาเอง ผมจึงเข้าไปที่หน้าล็อบบี้และกด go เข้าไปหาอาจารย์ เป้าหมายในวันนี้คือสังหารอาจารย์ซะและชิงเนตรวงแหวนและเนตรสังสาระของอาจารย์มาตัดเข้าสู่ช่วงเบียร์วันละครั้งกับ Note Channel <laughs> เจ้าลูกศิษย์เอ๋ยเจ้าเด็กคนละชั้นกับข้าและนี่คือเหล่าสัตว์หางทั้งเก้าตัวที่ข้าได้รวบรวมมา เพื่อผนึกให้มันกลายเป็นสิบหาง แกจะได้รู้ถึงพลังที่แท้จริง และในเมื่อแกคิดจะทรยศอาจารย์คนนี้ แกจะต้องตายอย่างทรมาน การที่ผมเข้ามาในเกมนี้ผมเจอกับบุคคลที่จะมาช่วยผมในการตีซึ่งผมไม่รู้ว่าเขาคือใครเขาน่าจะมีประโยชน์มากๆเลยเอาเป็นว่าผมถอนคำพูดกันแล้วกันนะโอ้ยเยี่ยแม่งโคตรอลังการหนูอยากมีมั่งอ่ะเอาเป็นว่านะครับในการร่วมตีอาจารย์ครั้งนี้ผมค่อนข้างดีใจที่มาเซิร์ฟเวอร์ศูนย์รวมเพราะมีคนช่วยผมตีตั้งสองคน ถึงแม้ว่าอีกหนึ่งจะยืน เอ เอฟ เค นะแต่ผมก็ต้องสะดุดใจอีกครั้งครับเมื่อมีกู rank S คนเดียวที่เหลือ rank D มึงเข้ามาทำไมเนี่ยเอาละครับหลังจากนี้ผมลุมตีอาจารย์อย่างไม่หยุดยั้งกับผองเพื่อนและในที่สุดครับอาจารย์ก็โมโหมันมีน้ำโหน่ะอาจารย์ทำการเสกสิบหางมาตีพวกผมยับเป็นขี้เลยแถมแม่งยังดักเกิดอีกจิตใจทำด้วยอะไรและแล้วหลังจากที่ลุมอาจารย์ไปเรื่อยๆครับในที่สุดครับเราตีกันมาทั้งหมด สิบห้านาที <laughs> อาจารย์ก็ต้องพ่ายแพ้กับพวกเรา bye bye Let's go และในตอนที่อาจารย์ใกล้ตายนั้นนะครับไม่มีใครแม่งตีเลย <laughs> แม่งยืนรอนเผื่อเนตรอาจารย์ drop กูก็ด้วยกูก็ไม่ตี drop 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 ไม่ drop โอ้ไรอาจารย์ผมอุตส่าห์ลงทุนฆ่าอาจารย์เลยนุ้ยเอาเน่มาดิ เฮียคิดเอานุ้ยแบบกูได้บุญมหาศาลถึงบาปมันจะมีก็เพราะกูฆ่าอาจารย์แต่ถ้ากูไม่ฆ่าอาจารย์ล่ะโลกใบนี้ก็ต้องจบสลายพระเจ้ามันยุติธรรม พูดคุยหลังจบคลิปบลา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 จะสิบนาทีว่าจะสิบนาทีบลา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 สิบนาทีสิบนาทีกูจะได้เงินสิบนาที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  พี่น้องโคตรหล่อพี่น้องแม่งโคตรดีแม่งโคตรฉลาดไอ้ขี้กูโคตรฉลาดขอบคุณครับ